เจริญพร ตื่นขึ้นมาเช้านี้ ธรรมะไม่ค่อยมี มีกำลังใจทางออนไลน์ส่งข้อความมาหรือโทรมา หรือได้รับข่าวสาร หลวงพี่ หลวงพี่นั่งบนอากาศได้ไหม ยุคนี้จะเป็นคำถามแบบนี้ ต้องทำใจดีไหม หลวงพี่กินข้าวเย็นหรือยัง ไม่รู้อะไรแต่เราต้องสู้กับมันให้ได้ มันเป็นการทดสอบมาหมด ต้องทำใจยอมรับมัน ไม่ไหวก็บล็อก เป็นเรื่องปกติ ถ้าหลวงพี่ทำได้ หลวงพี่จะทำ แต่หลวงพี่จะทำให้ดีที่สุด นั่งสมาธิบนอากาศ ยุคนี้ต้องใช้ปัญญามากๆ นะ โกสาป่องเยอะ ก็คือปัญญาจะเฉลียวฉลาดมาก แต่ทำไม่ได้ นั่งสมาธิบนอากาศจะสาธิตให้ดู หลวงพี่ก็บอกนะ หลวงพี่ ถ้าทำได้หลวงพี่จะทำให้ดู หลวงพี่ทำได้แค่นี้ การนั่งสมาธิบนอากาศ เป็นการสาธิต ทำได้ ไม่ได้โกหก นำไปใช้ได้ นี่แหละ เวลานอนก็นอนอย่างนี้ ทุกวัน นี่คือการนั่งสมาธิบนอากาศ เด็กๆ ก็ทำได้ ทำได้หมด ขอให้มีตังค์ไปซื้อเปลมาผูกแล้วก็นั่ง ทำได้ นั่งสมาธิบนอากาศ เท่าที่ทำได้ นี่คือนั่งสมาธิบนอากาศแบบปุถุชนคนธรรมดา ไม่ต้องไปวิเศษวิโสเหมือนอริยบุคคลท่าน นี่คือเมื่อถามหลวงพี่มาแล้ว หลวงพี่ก็ตอบ และปฏิบัติให้ดู นี่แหละคนเราเนี่ยสักกายทิฏฐิ คือการรู้นี่แหละสังโยชน์ที่หนึ่งนะ คือการรู้ว่า กายเรามีประโยชน์อะไรกับคนอื่นกายเรามีประโยชน์อะไรกับตัวเอง คือถ้ารู้สักกายทิฏฐิแล้วจะรู้คำว่าทานคืออะไร ศีลคืออะไร จะรู้ว่าตัวเองเป็นอะไร ถ้ารู้จักสักกายทิฏฐิก็เราเป็นคนมีศีลแล้ว รู้ว่าร่างกายเราต้องทำอะไรบ้าง เนี่ย ถ้ารู้จัก พึง รู้ว่านี่กายนี้เกิดขึ้นเกิดแก่เจ็บตาย อย่าไปคิดเรื่องอดีต อย่าไปคิดเรื่องอนาคตให้อยู่กับปัจจุบัน งั้นเราจะทุกข์นะ อนาคต ไม่รู้ว่าจะเป็นอย่างไร ถ้าเราอยากรู้อนาคตจริงๆก็คือ มี จดหมาย มาบอกว่าพรุ่งนี้ ให้ไปงาน ช่วยงานหน่อยนั่นคือเรารู้อนาคต ก็คือว่าเรารู้แล้วพรุ่งนี้เราต้องไปทำงานนั่นคืออนาคตของเรา แล้วเราจะไปคิดทำไมเรื่อง อดีต เรามีแต่ปัจจุบัน เรื่องต่างๆมาเกิดขึ้นก็เรื่องอนาคต อดีตเข้ามาถาบถมมันแก้ไขไม่ได้ อดีตที่ มันแก้ไขไม่ได้คือทุกข์เอามาคิดก็ทุกข์ ถ้ากลับไปได้ทุกคนไม่อยากเป็นแบบนี้ เนี่ยธรรมะสักกายทิฏฐิ เนี่ยการเห็นตัวเห็นตนว่ามันสำคัญไหม กับชีวิตเรา หลวงพี่จะอธิบายแบบง่ายๆถ้าบอกว่ากายนี้มีไตรลักษณะโอ้ยไม่ไหวพระไตรปิฎกอ่านแล้วปวดหัว แต่ก็สงสัยก็กลับไปอ่าน อันนี้แหละพื้นฐานก็คือการละ กาย วาจาฝึกจิตนี่คือสักกายทิฏฐิ เพื่อให้รู้ว่า กาย เรา เกิดมาเพื่อ ต้องวัยรุ่นด้วย เกิดมาเพื่ออะไรกายนี้ ชีวิตนี้เกิดมาอย่างไร เรามาทำอะไร เราจะไม่ถามเรื่องจิปาถะ แล้วก็มาอีกข้อหนึ่งนะเดี๋ยวจะอธิบายเรื่องวิจิกิจฉา ศีลพัตตปามาส มันนี่แหละความเป็นคน ต้องหัดฝึกหัดละสามอย่างนี้ นอกเหนือจากสามอย่างนี้นั่นคือ รุ่นแบบว่าใช้ฤทธิ์แล้ว อนาคามี ถ้าสังโยชน์ที่สี่ที่ห้าคืออนาคามีแต่มันพูดไม่ได้ แล้วก็จะอธิบายอีกว่าการทำแสงกสิณคืออะไร กสิณเกิดขึ้นได้อย่างไร อยากทำกสิณโดยที่ไม่ต้องใช้ไฟแช็กไหม ไม่ต้องใช้ ใช้แต่ร่างกายเราทำกสิณ ไม่ต้องบวชก็ทำได้ เดี๋ยวเคสหน้าจะบอก การทำกสิณจะเห็นแสงโดยไม่ต้องใช้เทียนและไฟแช็ก นี่ไปนั่งในป่าทำมาได้ ไม่มีใครก๊อปปี้ได้เนี่ย เชื่อมจิตมันไม่มีนะ ถ้าเชื่อมได้ก็ดีมันเป็นธุรกิจ แต่เรื่องจิตสัมผัสเนี่ยมันมี ไม่ว่ากัน ใครทำได้ทำไป แล้วแต่ดวง ใครลุ้นได้ก็ลุ้น เรื่องพวกนี้แล้วแต่ดวง แต่เรื่องที่สามารถทำกสิณที่ไม่มีใครทำได้ หรือมันเกิดขึ้นแบบคนธรรมดาก็ทำได้ เขาเรียกว่าดวงตาที่สาม เมื่อทำแล้วจะมี sixth sense ต่างๆ มันสมองจะเกิดขึ้นจะเกิดเป็นคนมีปัญญา เขาเรียกว่าเมื่อฝึกแล้วปัญญาจะดีขึ้นกว่าปกติ เหมือนกินแบนวันละโหล แต่ก็จะอธิบายว่าลองไปทำดู หลวงพี่ทำแล้วหลวงพี่รู้สึกฉลาด <laughs> เอาจริงๆไปใช้เทียนเนี่ยมันเป็นต้อกระจก ไฟแช็กแสงต่างๆ นอกจากนั้นเมื่อเราทำพลังงานในร่างกายเราแล้ว เราจะเกิดพลังงานธรรมชาติ เราจะใช้แสงจากดวงอาทิตย์ทำก็ได้ หรือเราจะใช้แสงจากพลังงานไฟฟ้าทำก็ได้ เมื่อเรารู้จักองค์กสิณคือสัญญาแห่งกสิณแล้ว เรื่องนี้มันเกี่ยวกับการปฏิบัติเลยบอกว่านี่ ถ้าอยากมีฤทธิ์มีเดชต้องฝึกกสิณ คืออสุภะอย่างเดียว อสุภะกสิณอย่างเดียวนะ อนุสติ10อานาปานสตินี่ทำให้เราสุขุมใจเย็น ถ้าฝึกกสิณร้อนเนี่ยพื้นฐานของสมถกรรมฐานหรือพวกเตโชกสิณอาโปกสิณทวีกสิณ แล้วก็อะไร ทวีอาโป วายโย ดินน้ำลมไฟ ฝึกได้เป็นดีแต่ฝึกแล้วไปทำมันก็เสื่อมเป็นเหมือนกัน มีเสื่อมบ้าง ก็ต้องขับขึ้นมาทำใหม่ได้มันก็เหมือนกับต้องชาร์จแบตอยู่ตลอดเวลาเรื่องพวกนี้เขาเรียกว่าเรื่องฌาน ฌานสมาบัติ แต่ญาณนั้น ปุถุชนก็มี เรื่องญาณกับฌานมันต้องแยกออกแต่ทำให้ผสมกันเนี่ยรู้สึกลักษณะว่าวิเคราะห์นะเป็นอุปมาอุปไมยว่าฌานกับญาณต้องใช้ต่อเนื่องกัน ถ้าไม่มีสัญญาไม่มีปัญญาฤทธิ์ก็จะไม่เกิด งั้นเขาจะไม่เรียกว่าฤทธิ์แห่งปัญญาฤทธิ์แห่งฌานแห่งญาณ แต่เรื่องนี้มันสูงเกินไปเพราะว่าไม่ใช่อรหันต์นะเดี๋ยวทัวร์ลง มาFC เขาถามหลวงพี่นั่งสมาธิบนอากาศได้ไหม ก็เลยจัดให้ได้ ตามอุปนิสัย ยุคนี้ต้องทำใจจะมาแบบกวนๆ ถ้าไม่มีขันติตบะ คือความอดทน ไปไม่รอด ฟุ้งซ่าน ร้องคร่ำครวญโวยวายคือเข้าเส้น จะมีอาการระบบประสาทเสียศูนย์ ถ้ารับแรงต้านทานของปัญญาในยุคนี้ไม่ได้ จะกวนประสาทก็ต้องทำใจ บางครั้งก็เข้าเส้นก็มีความสนุกสนาน บางครั้งหดหู่นะ ถ้าโดนจี้เข้าประสาทจริงๆ นี่แหละปัญญาของคนนะ อย่าไปดูถูกกัน อย่าไปข่มเหงกัน เนี่ยสักกายทิฏฐิคือไม่ดูถูกคน ไม่ทำร้ายคน รู้จักรักษาตัวเองให้ดี แล้วค่อยช่วยเหลือคนอื่น สักกายทิฏฐิกายนี้เห็นว่ากายนี้ กายนี้เห็นว่ากายนั้น กายทั้งหลายนี้เป็นอย่างไร เรียกสักกายทิฏฐิ อ้าวเจริญพรเช้านี้เดี๋ยวหลวงพี่จะไปนะให้หลวงพี่ตอบหลวงพี่ทำได้หลวงพี่จะทำให้ดู เพื่อจะได้สอนคนได้เป็นธรรมทานให้เราฉลาดขึ้น อย่าให้เขาหลอกเราได้ การโกหกเป็นสิ่งที่ไม่ดี สาธุ